บทที่สิบหกร่อนเร่ตามหานาง งอยุยเต่าเกล่งกำลังภายในขึ้นคุ้มครองรอบกาย เป็นกำแพงไร้สสารชั้นหนึ่งพร้อมกับกระแทกย้อนกลับไปโดยไม่จำเป็นต้องยกมือตวัดฟาดแต่อย่างไรโครม เสียงระเบิดดังกึกก้องพลังภายในแตกทะลักปั่นป่วนคล้ายดังเป็นพายุกลางทะเลทราย สตรีชราชุดทองถอยกายไปก้าวใหญ่ งูยุยเต่าเพียงซ้ายร่างงนเงิน ในที่สุดก็ยืนหยัดมันนางอสูรปิ่นทองอุทานออกมาอีก แต่ผิดแผกจากเมื่อครู่อย่างสิ้นเชิง ตอนแรกเป็นเพราะวิตกกังวลในตัวงูยุยเต่าตอนนี้กลับเพราะแตกตื่นในระดับฝีมือที่เหนือคาดหมายของงูยุยเต่า สตรีชราชุดทองหน้าบิดเบี้ยวปัญญา ปากพึมพำว่าคิดไม่ถึงว่ากลับมีคนต้านรับท่าจู่โจมด้วยลมปราณหยกขาวถึงสองครั้งได้ อึ้งไปชั่วขณะพลันกล่าวเสียงเกรี้ยวกราดมาเด็กน้อยเจ้าเป็นศิษย์ผู้ใดหรือผู้เฒ่าปาฏิหาริย์ผู้เฒ่าปาฏิหาริย์ผู้เฒ่าปาฏิหาริย์เรือนร่างขยับวูบหายลับตาไปในบัดดลนางอสูรปิ่นทองพลันยื่นมือเกาะกุมหัวไหล่โง่ยุยเต่ากล่าวอย่างพลุ่งพล่านใจว่างเจ้าเป็นทายาทผู้เฒ่าปาฏิหาริย์จริงๆหรือถูกแล้วโอ้คิดไม่ถึงจริงๆลมปราณยกขาวเป็นวิชาที่หายสาบสูญจากบุริม ทอดตาไปทั่วแผ่นดินผู้ใดสามารถรับได้หนูเอ๋ยสี่ปีก่อนบ้านช่องพวกเจ้าชะไหนถูกทำลาย โง่ยุยเต่าตอนนี้เพิ่งฉุกคิดว่า หัวหน้าสาขาสังกัดพรรคมังกรทองแห่งเมืองลกเอียน อูไต้อุยยังบอกเล่าเรื่องที่ตนเองใคร่ทราบไม่จบความมันบอกว่าซากศพในกองเถ้าถ่านทั้งสองเป็นของฝ่ายศัตรู หากใช่บิดามารดาของตนไม่หมายความว่า บิดามารดายังมีชีวิตอยู่แต่บัดนี้ท่านผู้เฒ่าทั้งสองอยู่ที่ใด แต่ลึงลานอยู่ชั่วครู่จึงกล่าวเรียนท่านป่าบ้านช่องผู้ลานถูกศัตรูเผาผลาญทำลายร่องรอยบิดามารดามิทราบฉัน ครากรผู้ลานออกจากเทือกเขาด้วยความข้างแค้น บุญวาสนาชักนำได้เป็นศิษย์ผู้เฒ่าปาฏิหาริย์ที่แท้เป็นเช่นนี้บิดาเจ้าเป็นใคร โงจุยเต่าอึ้งไปชั่วขณะจึงตัดใจกล่าวว่าบิดาโง่หึงในสองจอมกระบี่เมฆผิว นางอสูรปิ่นทองอุทานดังอาไม่กล่าวกระไรอีก โง่ยุยเต่าทราบดีว่าฝ่ายตรงข้ามคงมีความคิดเช่นชาวบุริมทั่วไปซึ่งเหยียดหยามชิงชังบิดาในใจจึงคับแค้นยิ่งแต่แล้วผ่านขบกรามกล่าวว่าท่านป้าผู้หลานทราบว่าชาวบุริมมีทัศนคติต่อบิดาอย่างรุนแรงแต่คิดใครรู้ถึงสภาพความจริงที่ผ่านมาท่านยินยอมประทานคำบอกเล่าหรือไม่ก็ได้เพียงไม่ทราบเจ้าหลวงรู้เรื่องราวเกี่ยวกับบิดาเจ้ามากน้อยเท่าใด แทบไม่ทราบอันใดทั้งสิ้นเนื่องเพราะผู้หลานตอนเยาว์วัยไม่เคยทราบจากบิดาเลยแม้ถามไถ่ก็ไม่ได้รับคำตอบดังนั้นเราจะบอกกับเจ้าเมื่อสิบกว่าปีก่อนบูลินตงวนปั่นป่วนเป็นกลียุคกลุ่มผู้กล้าตั้งตนเป็นใหญ่ตามดินแดนเว้นแคว้นต่างๆบิดาเจ้าและห่วมบุญเจียวถูกขนานร่วมกันเป็นจอมกระบี่เมฆปลิว ยืนหยัดปกปักนุนสาพันธ์ธรรมรงธรรม ประมุขสาพันธ์นำเก่งหงเต่ายึดถือเป็นแขนซ้ายขวางูยุยเต่าลืมตาจนกลมกว้างรับฟังอย่างจดจ่อนางอสูรปิ่นทองชะงักชั่วครู่จึงเล่าสืบต่อเนื่องจากสหพันธ์ธรรมรงธรรมและพรรคมังกรทอง ต่างครองความยิ่งใหญ่บนพื้นปฐพีเดียวกันจึงมีสภาพดุจน้ำกับไฟแต่แล้วสหพันธ์ธรรมรงธรรมก็ล่มสลายไปในเวลาชั่วคืนเดียวเป็นการลงมือของพรรคมังกรทองหรือมิผิดสหพันธ์ธรรมรงธรรมนับแต่ประมุขสหพันธ์และภรรยาลงมามีผู้เสียชีวิตไปกว่าสามร้อยชีวิตสองจอมกระบี่เมฆพลิ้วได้รับการฝากฝังไว้วานจากประมุขสหพันธ์คุ้มครองเซียวจู้ที่เพิ่งมีอายุครบขวบปีหลบหนีมาโอ้ในระหว่างการถูกศัตรูไล่ล่าตามทัน สองจอมกระบี่เมฆผิวล้วนได้รับบาดเจ็บสาหัสสุดท้ายเป็นห่วมบุญเจียวสละตนขัดขวางขบวนไล่ล่าบิดาท่านคุ้มครองเซียวจู้หนีเอาชีวิตรอดโง่ยุยเต่าถามพระองค์ว่าห่วมบุญเจียวตายแล้วเลยฟังว่าได้รับทันทรมานอย่างทารุณในวินาทีสุดท้ายถูกช่วยเหลือไป จากนั้นร่องรอยไม่ทราบชัดภายหลังเล่าบิดาท่านมอบเสี่ยวจู้ให้กับศัตรูคู่แค้นโอ้โง่ยุ่ยเต่ารู้สึกฟ้าหมุนดินโคลงเคลงบิดาถึงกับเป็นบุคคลเช่นนั้นได้นางอสูรปิ่นทองทอดถอนหายใจกล่าวว่าเหตุการณ์ที่ผ่านมาเป็นเช่นนี้เองท่านป้าท่านคาดว่าความนี้ยังมีเล่ห์ในใดหรือไม่นี่อยากจะบอกได้ ครั้งกระโนนพักมังกรทองไล่ล่าเซียวจู้สาพันธรรมรงธรรมอย่างสุดกำลังบิดาท่านอาจบางตีถูกคุกคามจนอับจนปัญญาแต่เมื่อรับฝากฝังไว้วานแม้ศีรษะต้องถูกปลิดปลงก็ไม่อาจวาจาพลันขาดหายไปนางอสูรปิ่นทองกล่าวว่าหนูเอ๋ยบุตรไม่พาดพิงถึงความผิดพลาดบุพการีท่านป้าข้าพเจ้ามักรู้สึกว่าบิดาไม่ใช่นักสู้ผู้ไร้คุณธรรมปานนั้นถูกต้องเมื่อถือกำเนิดเป็นบุตรสมควรคาดคิดไปในทางนั้นแต่สิบกว่าปีมานี้สภาพความจริงได้ยืนยันอย่างมิอาจปฏิเสธนางอสูรปิ่นทองมีประกายตาเวทนาเห็นใจแต่โง่ยุ้ยเต่าหาพบเห็นไหมก้มศีรษะลงต่ำยาน้ำตาคลอวาวับหัวใจเจ็บปวดรวดร้าวดุจถูกฉีกกระชากตั้งเป็นตนพลันฉุกคิดขึ้นผู้เผาผลาญทำลายบ้านช่องไล่ลาฆ่าบิดามารดาหรือเป็นพรรคมังกรทองคำนวณจากคำบอกเล่าของอูไต้เหวยแสดงว่าเป็นไปได้อย่างยิ่งดังนั้นกล่าวว่าบิดาในเมื่อฝืนคุณธรรมมอบเสียวจู้ออกไปแล้วพรรคมังกรทองฉะไหนยังไล่ล่าฆ่าท่านเราเราก็คบคิดไม่เข้าใจผู้หลานสาบานมาต้องสืบสาวความนี้ให้กระจ่างนั่นเป็นเรื่องสมควรกระทำผู้หลานขอกราบลานางอสูรปิ่นทองชักชวนให้รับประทานอาหารแต่โง่ยุ่ยเต่าในเลยกลืนกินลงได้ดังนั้นจึงปฏิเสธพลันฉุกคิดถึงเหตุการณ์เมื่อครู่อดกล่าวไม่ได้ว่าท่านป้าท่านผู้เฒ่าเมื่อครู่คือ นางคือมารดาของสามีเราท่านผู้หญิงชังโลกอ้อท่านเป็นย่าของเซี่ยวเงกเรืองมิผิดไฉนนางนี่เป็นเรื่องภายในครอบครัว โง่ยุ่ยเต่าจึงขออภัยที่พลั้งปากนางอสูรปิ่นทองกำชับว่าหนูเอ๋ยจะต้องสอหาเซี่ยวเงกให้ได้นางยังอ่อนเยาว์มิรู้ความและยังดื้อรั้นเจ้าอารมณ์ยามระหกระเหินในวงนักเลงโอ้ท่านป้าโปรดวางใจจุดมุ่งหมายประการแรกของผู้หลานคือกระทำเรื่องนี้อย่างนั้นเจ้าไปเถอะโง่ยุ้ยเต่าร่ำลานางอสูรปิ่นทองวิ่งตะเบิงจากกระท่อมออกนอกหุบเขาตลอดทางโง่ยุ้ยเต่าสลดหดหูใจยิ่งตอนนี้ในใจบังเกิดความคิดวูบหนึ่งบิดาไฉนไม่ตายไปเสียในเพศภัยเมื่อสี่ปีก่อนเยี่ยงนั้นยังจะประเสริฐนักความคิดนี้ไม่บังควรมีแต่ตนเองก็อดคิดไม่ได้หากพฤติการของบิดาเป็นจริงดังว่าตนเองจะถูกเหยียดหยามประณามจากชาวนักเลงตลอดกาลนานนี่เป็นสภาพความจริงที่โหดเหี้ยมทารุณถึงเพียงไหน สืบแปะห่วงบุญเจียวมีจิตใจสละชีพรักษาคุณธรรมแต่บิดากลับฝืนคุณธรรมขายนายผู้มีพระคุณบุคคลทั้งสองนับว่าแตกต่างกันอย่างยิ่งยวด หวนนึกถึงเมื่อยังเยาว์มารดาเฝ้าทอดถอนหายใจมนมองตรมตรมและผู้ให้กำเนิดทั้งสองก็แอบแฝงความลับสุดยังคาดเพราะเหตุใดกันหรือเพราะเรื่องราวอันน่าประยศนี้หรือตอนแรกตนเองมุ่งมั่นสอหาอาจารย์ฝึกปรือยอดวิชาเพื่อล้างแค้นให้กับบิดามารดาบัดนี้ได้รับปาฏิหาริย์ล้ำฟ้า แต่กลับทราบว่าบิดามารดายังมีชีวิตและบิดาก็เป็นบุคคลเยี่ยงนี้ แต่บิดามารดาคือผู้ให้กำเนิด จะไม่สืบสอหาร่องรอยของท่านได้หรือแต่ท่านทั้งสองตอนนี้อยู่ที่ใดจะเริ่มสอหาอย่างไรหวนนึกถึงวันที่บ้านช่องถูกเผาผลาญตนขณะหวนกลับมาศัตรูจากไปไกลแล้วตนใช้เวลาฝังซากศพปิดปากถ้ำอย่างเนิ่นนานบิดามารดาฉะไหนไม่เฝ้ารอหรือสอหาตนในละแวกใกล้เคียงเรา นับเป็นเรื่องที่น่าพิศวงยิ่งนักงูยุยเต่าพกพาจิตใจอันอัดอั้นสับสนออกจากเทือกเขาที่เติบใหญ่มาแต่เยาว์วัยโดยที่หาได้คาดคิดไม่ว่าเรื่องราวนี้แฝงเบื้องหลังอันสลับซับซ้อนและเหนือความคาดหมายของ ตนเองนั้น วันนี้มาถึงเมืองเชงห่วง โงยุยเต่าเข้าพำนักโรงเตรียมโงหุ่นหลังจากอาบน้ำรับประทานอาหารก็นั่งเสื่องซึมภายในห้องเขาคิดหาวิธีการสอหาจิวเซี่ยวหงิกหาคนกล่าวไปง่ายได้นะแต่ยากจะกระทำได้วงนักเลงกว้างไพศาลมีผิดกับงมเข็มในมหาสมุทรหากไม่ทราบทิศทางไปแน่นอนผู้ใดทราบว่านางร่อนเร่พเนจรถึงสถานที่ใดเมืองเชงห่วงนับเป็นจุดแรกที่จิ๋วเซี่ยงหงิกต้องแวะพักเพื่อออกจากเทือกเขามางูจุ้ยเต่าสมควรสืบเสาะหาจากละแวกนี้ก่อนแต่จะดำเนินการสอบถามอย่างไรในยามนั้นห้องข้างเคียงแววเสียงยาบกร้านดังว่าสหายแซ่เฮง ยังจดจำดารุณีแรกรุ่นเมื่อสามเดือนก่อนได้หรือไม่เสียงอันแหบแห้งกล่าวว่าอืมยิงนั้นงามยิ่ง แต่นางใช้ดัชนีเดียวก็ปลิดชีวิตท่านได้ท่านไม่ได้เห็นบรรดานักสู้มังกรทองชั่วพริบตาก็ล้มลงไปสี่คนหรือ งูยุยเต่าพอฟังอดสถานวูบไม่ได้ รีบเงี่ยหูฟังอย่างจดจ่อสหายแซ่เหงหญิงนั้นที่แท้มีประวัติความเป็นมาอย่างไรยอดฝีมือเหล่านั้นจึงคิดจัดการนางหรือผู้ใดทราบได้แต่พลังฝีมือของนางสูงล้ำจริงๆหากไม่ใช่นักสู้มังกรทองคู่ระดมมาถึงรวมมือกันกลุ่มรุมนางเมื่อถูกฆ่ากลุ่มสู่สำนักใหญ่ของพรรคมังกรทองยิ่ง ชะตากรรมของนางคงสยดสยองยิ่งแล้วเพราะเหตุใด ผู้แซ่เหงท่านลองคิดดูแต่อรุณีสาวนางหนึ่งเมื่อหลงพลัดเข้าไปในฝูงจิ้งจอกผลสุดท้ายย่อมคาดคิดได้อย่างนั้นอย่าได้สนทนาอีกแล้วระวังเพศภัยจะเกิดจากปาก มันสองจึงหันเหหัวเรื่องกล่าวแต่เรื่องลามกบัดเส โง่ยุยเต่าใจเต้นระทึกหวั่นไหวหญิงงามที่พวกมันกล่าวถึงน่ากลัวเป็นจิวเซี่ยวเงกเสียเก้าส่วนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อสามเดือนก่อนระยะเวลานับว่าประจวบเหมาะกับที่นางออกจากเทือกเขามาหวนนึกถึงตนเองเลินเล่อแสดงปิ่นทองถึงกับถูกฆ่ากลุ่มเค้นถามโดยประมุขพรรคมังกรทองเสี่ยวเงกอาจบางทีแสดงปิ่นทองออกมา จึงชักนำเพศภัยใส่ตัวสามเดือนไม่ใช่ช่วงเวลาสั้นๆพวกมันจะจัดการกับนางอย่างไรพอฉุกคิดจิตใจอดร้อนรุ่มดังมีกองเพลิงเผาผลาญนึกถึงระยะทางจากที่นี้ถึงที่ตั้งพรรคมังกรทองยังต้องรอนแรมเดินทางหลายวันดังนั้นตัดใจเอารุดไป นี่ต้องขอบคุณฟ้าดินที่ได้ยินเรื่องราวโดยบังเอิญจิวเซี่ยวเงกตกเป็นเฉลยพรรคมังกรทองที่แท้ระหว่างพรรคมังกรทองกับนางอสูรปิ่นทอง มีอริบาดหมางใดจะอย่างไรต้องช่วยเหลือเซี่ยวเงกออกจากเงื้อมือศัตรูให้ได้ดังนั้นเรียกหาผู้รับใช้มาจ่ายค่าที่พักอาหารออกเดินทางทั้งในยามราตรี ยามเที่ยงวันที่สองมาถึงเมืองเต็งโฮและเห็นภูเขาทรงสัวตระหง่านงำอยู่ที่ไกลตาอดนึกถึงสี่ปีก่อนที่วิงวอนเสี่ยวลิมยี่ขอให้รับตนเองเป็นศิษย์มิได้จุดหมายของงัวยุ่ยเต่าคือเมืองเอี้ยงบูซึ่งอยู่ตอนเหนือของลำน้ำหวงโหไม่มีความจำเป็นต้องเข้าเมืองไปดังนั้นงัวยุ่ยเต่าจึงอ้อมชานเมืองรกร้างมุ่งหน้าต่อไปทันใดและเห็นเงาร่างชายหนึ่งนั่งขัดสมาธิใต้ร่มไม้ข้างทางงัวยุ่ยเต่าพอเดินเข้าใกล้เห็นเป็นหลวงจีนผมยาวสยายเคราวรกคลึงจีวรที่ครองร่างขาดกระรุ่งกระริ่ง และแปดเปื้อนคราบน้ำมันคล้ายไม่เคยซักมาก่อนหลวงจีนประหลาดนี้คือหลวงจีนที่ผ่านพบมาเมื่อสี่ปีก่อนหลังจากที่บ้านช่องโง่ยุ้ยเต่าถูกทำลายตอนนั้นหลวงจีนประหลาดระบุว่าจะฆ่าบิดาพอฟังว่าบิดาถูกประทุษร้ายก็คิดฆ่าตนแต่แล้วพลันจากไปในยามนี้โง่ยุ้ยเต่ามีชิงชังอาฆาตฝ่ายตรงข้ามทั้งนี้เพราะตนเองได้รับทราบความประพฤติของบิดาแล้ว แต่เมื่อเห็นฝ่ายตรงข้ามกำลังกัดกินขาไก่อย่างอร่อยต้องพิศวงสงสัยใจ จบบทที่สิบหก